ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ยี่สิบหกมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้กามารีวิวงัวชุดที่ ลงไปทุกเมื่อแล้วครับพี่น้องครับ กา สีมาเว้าหมองขายเก่าแล้วครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับบ่หลายยายห้างเลยครับพี่น้องครับบ่มองขายเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่แพงไปกับบ่มีประโยชน์อีหยังนะครับพี่น้องครับนี่ครับเข้าเรื่องกันเลยครับ เอาโคมแดงนี่ก่อนเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง อายุสี่สองเดือนครับพี่น้องครับ แม่สูงร้อยยี่สิบบวกเด้อครับที่ว่าแม่มีตำหนิ สี่โค้งหนึ่งซี่ เป็นสุดนี่ครับพี่น้องครับเมืองจะชัดครับพี่น้องครับ อย่าไปเมืองจะชัด นี่ครับถ้าบ่บอกกับแปรบ่เห็นบุญหรอกครับพี่น้องครับ แต่ว่ากับบ่มีผลหยังต่อการเจริญเติบโตสืบพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ได้แม่พันธุ์ที่สดๆกับคนทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงเป็นเงินฝากเงินออมก็ได้ครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นสำหรับคมนี่เอาไป หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนี่ผมก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับเกินสองร้อยกิโลเมตรก็ส่งถ้ามันเกินกันบ่น่าเกลียดก็ ซอยๆกันไปแต่ว่าถ้ามันเกินกันน่าเกลียดท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมูกน้ำมันทั้ง ขอกน้ำเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ผูกล่ามได้จับใบได้นะครับพี่น้องครับ ครับงัวไทยก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองโคแม่ลูกผูครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นลูกตัวที่สองแม่ก็ร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพื่อนครับเดี๋ยวหันมาทางพี่ยังบ่ย้อนแสงครับ แม่อยู่ออกไทยพาเล่แหละครับพี่น้องครับลูกไส้อายุสามเดือนครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ตัวลูกไส้เพื่อนครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี่ไป หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้ายกแม่ลูกเมียคมเมื่อกี้ กับแม่ลูกผู้คมนี่ก็เอาไปราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาทที่เอาละครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับเป็นงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุห้าเดือน แม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่ามีเมียก คุณคุณสีกาแฟออกทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปรุ่นทองเอาผมบ่ได้การันตีว่ามันเสื่องหรือบ่เสื่องมันทองหรือบ่ทองครับพี่น้องครับ แค่บอกความเป็นจริงว่ามันมีพอคุ้มครองอยู่ในหันครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆครับพี่น้องครับ เมืองอย่าชัดครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับคมนี้ก็เอาไปสองหมื่นบาทเพียงๆครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับแม่ก็เป็นแม่ไทยกลาง ลูกสาวเป็นลูกสาวผสมบามันไทยไงเนาะครับพี่น้องครับ มันชัดๆครับพี่น้องครับ ครับสาย เท่าดำครับพี่น้องครับ ผู้ใดหา ร้อยกลางๆเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับสองหมื่นบาทเพียงครับ มันนี่ขยับร้อยไงขึ้นมาครับเป็นแม่ไทยไงลูกสาวลูกผสมบามันอายุสี่เดือน แม่เป็นสัตว์ชัดเจนนะครับพี่น้องครับเอาไปนับมือรอผสมได้เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจูงให้มึงครับพี่น้องครับยังมาย่อนแสงครับ นี่ครับแม่สูงร้อย สี่สิบบัวครับโบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ครับ ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ หรือท่านสียกเมื่อนี้ก็ได้ครับ แม่ลูกสี่โคมครับแม่ลูกผู้หนึ่งโคมแม่ลูกเมียสามโคมครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับ หกหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้ายกเมื่อนี้ครับพี่น้องครับ ง้อแปดโตหกหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ แบ่งปันไปตั้งแต่ คอกสู่มือคนเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งคอกก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังโทรมา บ่มักบอกผ่านเด้อครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับ นี่ครับเฮาขายได้ราคานี่เฮาขายส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง นี่ครับที่ว่าแนะนำมาทุกคลิปครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องคิดสิเลี้ยงงัว คิดสิลงทุนนี่ลงทุนยามนี่แหละครับหมอที่สุดหมอมองใดมองว่าราคางัวมันก็ยังท่านได้ขึ้นไปแพงครับพี่น้องครับตั้งแต่สมัยตะกี้งัวแพงๆนี่งัวไทยก็โคมละสองหมื่นกว่าบาทแล้วเนาะครับพี่น้องครับอันนี้งัวไทยโคมละหมื่นกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องคิดสิเลี้ยงงัวเลี้ยงยามนี่ดีที่สุดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเก็บไว้ถ้าขายเงี้ยมันแพงอะไรครับแล้วก็อย่างการเลี้ยงงัวนี่ บ่แม่นว่าท่านคิดสิไปเลี้ยง เดือนสองเดือนแล้วก็ขายเบื่อก็ขาย ถ้าท่านคิดแบบนั้นท่านบ่ต้องเลี้ยงเก็บเงินไปเฮ็ดแนวอื่นดีกว่าครับการเลี้ยงงัวนี่คือการลงทุนอย่างหน่อยก็สองปีบวกครับพี่น้องครับเห็นผลแน่นอนครับพี่น้องครับ สองปีบวกเห็นผลแน่นอนท่าน ซื้อแม่ลูกไปปุ๊บสมมติว่าแม่มันติดท้องท่านขายลูกมันก็ได้ขายแม่มันก็ได้จงลูกมันไว้ประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ เราก็ ลูกต่อไปก็คอยขายไปเรื่อยๆเพราะว่างัวมันก็ได้ลูกปีต่อปีแหละครับส่วนมากครับพี่น้องครับ ถ้ามัน ตามที่ผมเลี้ยงมาอยู่นี่ลูกปีต่อปีครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างข้อก็อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับมากิลีก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักกะบ่ว่ากันครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี้เนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็อีกอย่างนี่ครับนี่นี่ยกตัวอย่างครับยกแมงผมนี่ ผมซื้อมากกะ เป็นงัวโค้ง นี่ครับแม่ลูกคือยังโค้มนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นแม่ลูกผูความของผมซื้อมาตอนนั้นก็ ขนาดซื้อมาผมซื้อมาสองหมื่นปลายได้แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้ผมก็ขายลูกมันออกไปแล้วครับขายลูกออกไปหมื่นห้าลูกเป็นลูกผู้เนาะตอนนี้แม่ก็ท้องแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยผมก็เหลือแตัวแม่อันไว้ก็หมุนเงื่อนครับพี่น้องครับหมุนลูกมันออกถ้าแม่ท้องปุ๊บผมก็ขายลูกมันออกครับพี่น้องครับนี่ครับ คือแนวทางการเลี้ยงก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับแต่สมมติว่าได้ลูกมันมาอีกเป็นลูกตัวแม่ก็เจ็บลูกมันไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ก็เลี้ยงจนว่าแม่มันท้องก็จังขายแม่มันก็ได้มันยังมีราคาครับพี่น้องครับถ้าเป็นงัวท้องมันอีกราคาหนึ่งงัวโค้งก็อีกราคาหนึ่งเนาะครับพี่น้องไอ้โค้งก็เข้าใจครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านว่าในสวนเข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตามผลงานทางช่องเขานะครับพี่น้องครับส่วนมากผมบ่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์ครับพี่น้องครับจะถีไปขึ้นหาแนวใดถ่ายเนาะครับพี่น้องครับ ถ้าว่าตรงๆภาษาชาวบ้านก็ว่าถ่ายกิริเกี่ยวหลอกบ่เป็นครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ถ่ายขายตรงว่าเจ้าของแน่กับถ่ายลูกถ่ายเต้าลงแน่ เล่นมวนๆกันไปครับพี่น้องครับกับลูกกับเต้าครับบ่ได้ มีคอนเทนต์นี้ยังครับถ่ายลูกก็ดีถ่ายเต้าเพิ่นมาให้อาหารงัวครับประมาณนี้แหละครับกับฝึกเพิ่นเป็นนายฮ้อยแหละครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ